โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้อง ฝนก็สิตก ฝนก็จะตกมาธุระให้พี่น้องเบิ่งวิวเด้อค่ะเด้อ ฝนก็จะตกเพราะฝนพี่น้องเอ้ย ฝนก็จะตกไลฟ์สดก็ไลฟ์พี่น้องคุณ สะพาน ข้ามน้ำหลายหลายพี่น้อง มาเล่นที่อำเภอเนาะมาเล่นในอำเภอ มาส่งเอกสารให้ลูกสาว คือยังฝนสิตกนี่แหละ นั่นมาแล้วฝน <laughs> ฝนมาแล้วพระอาจารย์นมัสการ นี่คือสะพานเด้อค่ะเด้อสะพาน กั้นน้ำสะพานกั้นน้ำ น้ำมาจากแม่น้ำที่เข้ามาในในเมืองเขาเจ้าสิมี สปินเวย์เนาะภาษาบ้านเฮาเอิ้นสปินเวย์บ่จ้ะ ฝนก็สิตกมาลืบทึบถ้ำสาวกาฬสินธุ์ก็สิไลฟ์สดจักหน่อยเนาะขอบคุณหลายเด้ออาจารย์ที่เข้ามา <laughs> บ่รู้ว่าเป็นคนไทยบ่เพิ่นยิ้มใส่บ่กล้าทักเพิ่น บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นคนไทยบ่ <laughs> ภาพอาจสิสั่นๆนิ่งๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งอัน ต้นอันหาใบอันสี่แขกไม่เจอ lucky number แหมนี่แหม สี่แขกหาบ่พ้อ สงสัยบ่มีมีฮอดขี้หมากองอยู่ข้างๆ Lucky Clover ถ้าผู้ใดเห็นสี่แขกจะโชคดีไง Lucky Clover ก็คือใบไม้สี่แฉก อันนี้มีแค่สาม ถ้าใครเจอสี่แฉกก็คือคนโชคดี มันหายากอยู่เด้จ้ะ หายากอยู่เด้สิพ้อสี่แฉกนี่ เขาเอิ้น Lucky Clover เนาะ ตะกี้เคยพ้อดูอยู่หาพ้อหลายสี่แฉก ถ้าคนที่เจอสี่แฉกคนนั้นก็คือคนโชคดี เพราะปกติเขาจะมีแค่สาม ใบไม้ lucky number เนาะ อาจจะ โอ้ย แดดมา แดดแดดแดดโอ้ย ดีใจดีใจ แดดมา แดดมา เบิ่งวิวเนาะค่ะเนาะ ดูวิวดูภาพสวยๆเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์ไปยืน อยู่มุมนี้ก่อน ยืนอยู่มุมนี้ก่อนจ้ะ ให้เบิ่งทางในเมือง ในเมืองเนาะ บ่รู้ว่า แจ่มบ่แจ่มก็บ่รู้เนาะ แบตเตอรี่อ่อน กะ ซ้ำนี่ล่ะ กล้องซัมซุงเนาะ ที่ยังฝนสิตกนี่ ฝนจะตก ฝนจะตก นี่คืออำเภอนี่ นี่คืออำเภอที่ทำงานของอำเภอเนาะ มาส่งเอกสาร พี่น้องมาส่งเอกสาร ทางคนยาง อยู่ระเบียงน้ำเด็กน้อยขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์ทางคนย่าง ถ้าอากาศดีคนสิย่างเต็มล่ะพี่น้อง เด็กน้อยสองคนขี่จักรยาน